นิทานของโลก โลกเป็นของเด็ก เรื่อง หมอช้างสร้างสุข โรงพยาบาลหมอช้างเปิดแล้ว มีทั้งคุณลิง คุณเสือ คุณหมูป่า คุณชะนี และคุณจระเข้ เป็นผู้ช่วยจัดการให้สะอาดเรียบร้อยเป็นระบบ ทำงานเป็นระบบ คุณชะนีรับลงทะเบียนกับแจกบัตรคิว คุณเสือชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง วัดความดัน คุณจระเข้และคุณหมีดูแลความสะอาด คุณหมูป่าดูแลงานเปลและรถเข็น โรงพยาบาลหมอช้างไม่ใช่แค่ตั้งรอรับรักษา ยังเดินหน้าส่งเสริมความมีสุขภาพดี หมอช้างและผู้ช่วยจึงออกตรวจทุกพื้นที่ ชวนชาวบ้านจัดการขยะ คว่ำภาชนะที่ขังน้ำ ชวนลดอาหารหวาน ลดเค็ม ลดมัน หันมากินผักหลากสี ขยับกายหลายๆที ลุกเดิน ออกวิ่ง ขี่จักรยาน เพิ่มการเผาผลาญไม่ให้พลังงานเหลือเก็บ ร่วมทำกิจกรรม ร่วมงานประเพณี สร้างไมตรี ช่วยเหลือสังคม ทุกวันได้เล่น ได้เฮฮา ได้หัวเราะร่า ได้อารมณ์ดี มีเวลาได้อยู่ตามลำพัง ได้ฝึกฝนสติ รู้กาย รู้คิด รู้อารมณ์ ไม่ว่างเว้นการสนทนา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อสุขภาวะทางปัญญา หมอช้างสุขใจ สัตว์ทั้งหลายมีสุขภาวะ ทั้งทางกาย ทางใจ และทางปัญญา ผู้ใหญ่ใจดีที่แต่งเรื่องสนุกสนุกคือ ครูใหญ่วิเชียรชัยบัง ครูใหญ่โรงเรียนลำปลายมาศพัฒนา ผู้ใหญ่ใจดีที่วาดภาพน่ารักน่ารักคือ ครูปรีดาปัญญาจันทร์